เจ้าจั๊กจั่นตัวน้อยให้ เราจับได้เลยนะ ทำไมเจ้าถึงได้ เชื่องล่ะ หรือว่าเจ้า ชราภาพแล้ว เจ้าจะไปไหน เจ้าจั๊กจั่นเลไล สวยไหมคะท่านผู้ชม นี่จั๊กจั่นจริงๆนะคะ ไม่ใช่หัวแหวนนะคะ ไหนเดินสิ เดิน แล้วก็บินจากไป แต่โดยดีนะ กลับบ้าน ไปหาครอบครัวของเจ้าเถอะนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ อืม เราได้เชยชมเจ้าอย่าง ใกล้ชิดขนาดนี้ โอเค เราจะไปส่งเจ้ากลับบ้านนะ ไปเถอะ บินไปได้แล้ว ฮู้ บ๊ายบาย ยังไม่ไปไหนอีก โอเคนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจริงๆนะรอบนี้ Good night จ้า